วิดีโอนะอันนี้ ตัดหญ้าเรียบเลย
สุดยอดค่ะ
ก็หน้าอยู่ไหนหน้าอยู่นี่ อยู่กรุงเทพก็ดีอ่ะดีอยู่แล้ว ไม่รู้มาทำอะไรแถวเนี้ย
อยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบ
เนี่ยตอนนี้กรุงเทพประมาณจะ
นี่มันต้องร้องเพลงหนูดาวเป็นลูกสาวชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ตอนนี้ก็มีแต่จิตหมากนะคะ
เดี๋ยวสั่งเซเว่นมาส่งดีกว่า
อันนี้อากาศบรรยากาศตอนบ่ายนะคะ
มีการบ่นเบาๆนะการบ่นเบาๆ
แดดดีค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์
สบายมากค่ะ ใครที่บอกว่ามาแล้วสบาย อยากให้ลองมาเองเลยค่ะ ผัดหน้ารีบมาเลยจ้า สวัสดีจ้า
เราเครียดแค้นอะไรอ่ะอาทิตย์เดียวเองนะใจเย็น
ผัดหน้ารีบมาเลยจ้า สวัสดีจ้าเลย
Cool and hot and cool and hot
ดู
เฮ้ยแต่กลางคืนอากาศเย็นนะ
อุ้ยแต่หนาว
เออ
เช้าเปิดประตูมาอย่างหนาวเลย
ตอนคืนนั้นอ่ะ25แบบเหมือนเปิดแอร์อยู่ข้างนอกอ่ะ หนาวเฉยเพราะแต่วันงานเลี้ยงอ่ะเฮียโคตรร้อนอ่ะ
คือในห้องอุ่นออกมาข้างนอกหนาวอ่ะ
ทุกวันนี้เปิดแอร์เนี่ยให้อุ่นในห้องนะ
ใช่เป็นฮีเตอร์
ใช่เป็นฮีเตอร์
แต่อากาศตอนนี้คือร้อนไง
ไอ้สอนเผื่อไปลง TikTok ไอ้ เอาไอ้สอนหน่อย เดี๋ยวพี่ป๊อปเดี๋ยวส่งให้คุณแม่ดู เอาไอ้จัดการนี่ไอ้ อ่ะไอ้เอาดูดู เฮ้ยทำไมเขาพลิกได้อ่ะ